พูดมือเช้านี้ก็บอกว่าทำจิตเป็นของสำคัญวันนี้ก็ต้องย้ำอีกว่าจิตเป็นของสำคัญจิตเป็นธรรมชาติรู้มีรู้อย่างเดียวจิตรู้ดีรู้ชั่วรู้เป็นคํำวิาพากษ์วิจารณ์นั่นเป็นกิริยาของจิต แสดงออกว่าเป็นเรื่องของสติบ้างเป็นเรื่องของปัญญาบ้างแต่จิตแท้ๆไม่มีกิริยาอาการออกท้ายเป็นความรู้เท่านั้นถกิริยาแสดงออกจากจิตก็รู้ดีรู้ชั่วรู้สุขรู้ทุกข์รู้นินทารู้สรรเสริญมีเป็นกิริยาอาการออกมาแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นของไม่แน่นอนเพราะเป็นกิเลสเป็นอาการของจิตมีการเกิดการดับรับทราบแล้วก็ดับไปดับไปเส่นเดียวกับท่านเรียกว่าวิญญาณคือความรับทราบจากอายตนะภายนอกเป็นรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสเข้ามาสัมผัสกับทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ทาให้เกิดความวิญญาณขึ้นมาคือรับทราบ ตามขณะที่สิ่งนั้นมาสัมผัสแล้วดับไปในขณะที่สิ่งนั้นผ่านไปความรู้อย่างนี้ท่านเรียกว่าบิญญาณหรือเรียกว่าอาการของจิตเห็นสังขารความคิดความปรุงก็เป็นอาการของจิตจิตเมื่อแสดงอาการแล้วก็หาประมาณไม่ได้แต่เมื่อไม่มีอาการใดไม่แสดงอาการใดเลยก็มีอย่างเดียวคือรู้ แต่รู้ของเรากับรู้ของท่านผู้บริสุทธินั้นผิดกันมากรู้ของเรามันมีสิ่งเจือปนอยู่ภายในรู้ของพระกินาสกคือพระอรหันต์ท่านไม่มีอันใดเจือปนมีแต่ความรู้ล้วนๆความรู้ล้วนๆที่ไม่มีอะไรเจือปนนั่นแหละเป็นความรู้ที่พิเศษเป็นความรู้ที่อระจัยงเป็นความรู้ที่ทรงไวจ้จนความสุขเต็มเม็ดเต็ม,ตมหน่ว เต็มภูมิฐานของจิตที่บริสุทธิ์สุขก็เต็มภูมิคงเส้นคงวาไม่มีการเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเหมือนโลกทั้งหลายเหมือนอาการต่างๆซึ่งมีอยู่ในโลกซึ่งเต็มไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่จิตนี้ไม่เป็นอย่างนั้นมหมายถึงจิตของท่านผู้ชำระได้ บริสุทธิ์เต็มภูมิแล้วแต่หลักแห่งการท่องเที่ยวในวัตรสงสารคือในภพชาติต่างๆนั้นจิตเป็นหลักจิตเป็นตัวสำคัญจิตเป็นตัวการอันจะเรียกว่าสังารจ,จักเปิดตัหมายความว่าความเปลี่ยนไปตาม กฎแห่งกรรมเพราะจิตอยู่ใ้อำนาจของกฎแห่งกรรมกรรมพามุนไปอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรมนั้นเนื่องจากจิตยังไม่พ้นวิสัยของของกรรมนอกจากจิตพระกินาสกท่านนั่นท่านพ้นแล้วขึ้นชื่อว่าสมมุติไม่เข้าไปเกี่ยวข้องได้เลยไม่ว่าสมมุติดีสมมุติชั่วสมมุติประเภทใด ท่านดูเหนือสมมติคําว่าเหนือก็คือว่าไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องได้จิตนั่นก็ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเป็นความรู้โดยหลักธรรมชาติของตนอยู่เช่นนั้นเมื่อบริสุทธิ์เต็มที่แล้วนี่นี่เป็นที่สุดของจิตสุดที่ตรงนี้สุดที่ตรงบริสุทธิ์การท่องเที่ยว เกิดแก่เก็บตายในพบน้อยพบใหญ่สูงสูงต่ำต่ำลุลุ่มดอนดอนเมื่อมาสิ้นสุดก็มาสิ้นสุดที่ตรงนี้เหตุใดจึงต้องมาสิ้นสุดที่ตรงนี้เพราะสาเหตุที่ให้ท่องเที่ยวได้แก่เชื้ออันหนึ่งที่แฝงลึกแทรกซึมอยู่ภายในจิตหมดสิ้นไปมีแต่จิตล้วน จึงไม่เข้าไปปฏิบัติที่ในพบกำเนิดใดทั้งสิ้นถ้ายังไม่บริสุทธิ์เราจะปฏิเสธว่าตายแล้วไม่ได้เกิดหรือจะเป็นความเห็นโดยโดยถ่ายเดียวตามความเข้าใจของตนว่าตายแล้วศูนก็าตายธรรมชาติอันนี้ไม่เป็นไปตามความเข้าใจ ความคาดหมายของผู้หนึ่งผู้ใดเพราะธรรมชาตินี้เหนือความคาดความหมายแต่เป็นใหญ่ในตนของตนเองคือเรื่องของกรรมจัตว์โลกค้นต้องหมุนไปด้วยกันไม่ว่าชนิดใดไม่ว่าสัตว์ในน้ำบนบกบนอากาศพบละเอียดพบยากเช่นก พบที่เป็นทิพย์พูดถือเ,เทวดาอินทร์แบบนี้เรียกว่าพบละเอียดที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยการเนื้อแต่จิตก็ยังไปกำรรเนิดเกิดได้ในพบเช่นนั้นพบรรยายาเช่นพบสัตว์พบบุคคลเกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคลในน้ำบนบกก็เกิดได้ขอแต่กรรมพาให้ไปเกิด กรรมเป็นผู้กำหนดกรรมเป็นผู้พาให้ไปในระหว่างที่จิตท่องเที่ยวต้องท่องเที่ยวเพราะอำนาจแห่งกรรมไม่ท่องเกี่ยวเพราะอะไรท่าจนจึงสอนให้สร้างกรรมดีเพื่อกรรมดีนั้นจะได้พาไป ในเวลาที่ยังไม่ได้พ้นโลกพ้นของสารพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายในพบน้อยพบใหญ่ก็ขอให้เป็นสุขในระยะแห่งพบนั้นๆก็ยังดีเช่นเดียวกับเราเดินทางมีเครื่องป้องกันตัวร่มเราก็มีรองเท้าเราก็มีฝนตกแดดออกเราก็กั้นร่มกันฝนร้อนทางพื้นเรา ก็ใส่รองเท้ากันร้อนไม่ร้อนแผดเผาไม่หนาวจนเกินไปเพราะมีสิ่งป้องกันตัวสิ่งป้องกันตัวนั่นแหละเป็นเครื่องบรรเทาทุกทั้งหลายได้คลิดกับคนที่ไม่มีเครื่องป้องกันตัวใดๆอยู่มากมีคนสองคนเดินทางไปด้วยกันนั่นแหละคนหนึ่งไม่มีเครื่องป้องกันตัวอะไรเลยฝนตก ก็ถูกแดดออกก็ถูกเดียวว่าตาทั้งแดดทั้งฝนทางพื้นก็ร้อนทางบนก็ร้อนข้างล่างก็ร้อนคนทั้งสองนี้เดินทางไปด้วยกันในระยะทางขนาดเดียวกันจะมีความบอบช้ำต่างกันอยู่มากคนผู้มีเครื่องป้องกันตัว มีความบรรเทาทุกข์อยู่ในตัวไม่เหมือนคนที่ไม่มีเครื่องป้องกันตัวมีแต่ความทุกข์เต็มที่เต็มฐานการท่องเที่ยวในวัฏสงสารก็มีลักษณะเช่นนั้นไม่ผิดจากสิ่งนี้ไปได้เลยพระพุทธเจ้าจึงสอนให้สร้างเครื่องป้องกันตัวจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเหมือนคนเดินทาง จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางต้องมีเครื่องป้องกันตัวและเสบียงกลางต่างๆไม่เพื่อไม่ให้อดอยากขาดแข็งในเวลาเดินทางเดินไปก็ต้องมีสิ่งเฉลยมีสิ่งอาศัยอยู่ก็ต้องมีสิ่งอาศัยจะอยู่โดดเดียวไม่ได้เพราะไม่ใช่พระนิพพานพระนิพพานนั้นเป็นผู้พอแล้ว จิตที่บริสุทธิ์เต็มภูมิแล้วเป็นจิตที่พอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ต้องการอันใดเข้าไปส่งเสริมเพราะไม่มีความบกพร่องแต่จิตธรรมดาสามัญทั่วๆไปยังต้องอาศัยการส่งเสริมการบำรุงการรักษาการไปก็จึงต้องอาศัยความสุขความเจริญเพื่อเป็นเครื่องบันเทารับความสุขความสว่างแม้มีทุกข์ก็มีเครื่องบันเทา มีสุขก็เป็นความสะดวกสบายในภพชาตินั้นๆท่นานเป็นสอนให้สร้างเป็นงามความดีไว้เป็นเครื่องประดับใจไว้เป็นเครื่องส่งเสริมหรืออุ้มชูจิตใจของเราเวลาจนกรอบจนมุมจนจริงๆไม่มีที่พึ่งที่อาศัยสิ่งที่เราเคยอาศัยภายนอกมาเป็นเวลาเท่าไหร่ก็ตามเมื่อสุดวิสัยจะอาศัยสิ่งนั้นได้แล้วก็ไม่มีอะไรจะอาศัย นอกจากบุญจากกุศลที่เราได้สร้างไว้เป็นแก้วสารพัดนึกอยู่ภายในจิตใจของเราเกิดในภพใดชาติใดมีความสุขความสบายพอเป็นเครื่องบรรเทากันไปเรื่อยๆไม่ว่าพบใดชาติใดก็พออยู่พอเป็นพอไปไม่เดือดร้อนวุ่นวายอะไรมากนะัก คิดกับที่ไม่มีอะไรเป็นเครื่องเสวยเป็นเครื่องบันเทาเลยอยู่มากนคนที่คิดอยากย้ายบ้านย้ายเรือนไปอยู่บ้านโน้นบ้านนี้ก็เพราะความทุกข์ยากความขัดสนตนใจเป็นเครื่องบีบบังคับไปอยู่ที่โน้นเห็นจะดีกว่าที่นี่ไปอยู่ที่นั่นเห็นจะดีกว่าที่นี่ จิตใจจึงต้องเสาะต้องแสวงให้ไปไปแล้วก็อย่างว่าถ่าหากตัวของตัวไม่มีความสามารถอยู่แล้วไปอยู่ที่ไหนก็ได้รับความลำบากลำบนเช่นเดียวกับอยู่สถานที่นี้นั่นแหละเป็นผู้มีความสามารถอยู่แล้วมีความสมบูรณ์พูนสุดเมื่อสมบัติเงินทองเข้าของคนเรา ย่อมไม่คิดอยากจะย้ายบ้านย้ายเรือนไปอยู่ที่ไหนเพราะการทํามาหาเรื่องชีพก็เป็นความสะดวกสบายอยู่แล้วไม่ทราบจะโยกย้ายบ้านเรือนไปอยู่สถานที่นั้นที่นี่จะรับความลําบากลาบนวุ่นวายอะไรสบายแล้วก็อยู่ไปเนี่ยคือความทุกข์นั้นพาให้กระเสิอกระสนกระวนกระวาย,ยาไปที่นั่นมาจจะดีไปที่นี่ว่าจะดี ถ้าหากเจ้าของไม่ดีแล้วไปไหนไมันก็เท่าเดิมพราะนจึงต้องทำของพระยเจ้าจึงต้องสอนให้สร้างเจ้าของให้ดีพบใดก็ตามถ้าเป็นพบของผู้ไม่มีบุญพบของผู้มีบาปพบ,พบของผู้มีบาปหนะักจะมีแต่พืนแต่ไฟไปทุกพบทุกการดิ้นรนกวัดแกงไปอยู่ตลอดเวลาด้วยอำนาจแห่งกรรมเผาผลาญจิตใจ ในภพชาติแนั้นหาความสุขไม่ได้ถ้าเป็นไปเพราะอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลไปพบใดก็มีแต่ความสุขความสบายไม่บินโดนกัดแงงไม่วุ่นวายอยู่ไหนก็อยู่ได้คนเราถ้าไม่มีทุกมาบีบคั้นเสียอย่างเดียวแม้แต่มนุษย์เรานี้ถ้าไม่มีทุกมาบีบคั้นเราก็อยู่ได้ทำไมจะอยู่ไม่ได้ ยิ่งทาจิตจให้บริสุทธิ์ด้วยแล้วก็อยู่ในมนุษย์นี่แหละก็เป็นมนุษย์ทั้งคนนี่แหละแต่จิตก็เป็นอริยจิตเป็นมิสุทธิจิตจิตสบายไม่กระทบกระเทือนกับอารมณ์อะไรอะไรก็เข้าไม่ถึงมีแต่ความสบายอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนหากจะมีอยู่บ้างก็เพียงธาตุเพียงขันมันรบกวนเพราะความเจ็บนั่นปวดนี่ ตามเรื่องของธาตุขันธ์ที่ว่าอันนี้จังทุกขังอาตามัานก็แสดงไปตามเรื่องของมันส่วนจิตใจนั้นไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นความพาสุกเย็นใจหากว่าร่างกายไม่แตกอยู่ตั้งกับตั้งกันก็อยู่ไปได้ไม่คิดอยากตายเพราะไม่มีทุกข์อันใดมาบีบบังคับบุญกุศลนั่นนะ่ะเป็นเพื่อนสองของเรา ในเวลาเดินทางคือท,ท่องเที่ยวในสังสารวัดคือความหมุนไปเปลี่ยนมาแห่งพบแห่งาติมีกุศลสมทานที่เราสร้างไว้เป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเพื่อนสองนึกถึงอะไรก็เป็นมาเกิดมาสนองความต้องการมีความสุขความสบายอยู่พบได้ชาตนใดก็พออยู่ ามีบุญบุญคือความสุขความสุขไม่ว่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยแย่ว่าแต่มนุษย์เราต้องการเลยเขาก็ต้องการเช่นเดียวกับเราแต่เขาไม่มีความเฉลียงฉลาดเหมือนมนุษย์พอที่จะสร้างความสุขขึ้นที่จิตใจได้เหมือนเราเท่านั้นเขาก็อยู่ตามภาษาของเขาไปเราเป็นมนุษย์ที่มีความฉลาดแล้มคมยิ่งกว่าสัตว์และมีศาสนา เครื่องชี้แนวทางฝ่ายเหตุให้เราได้ดำเนินด้วยความถูกต้องและเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศาสนาคือความถูกความพึงใจภายในใจของเราจิตใจเมื่อมีบุญมีกุศลดูก็พออยู่ไปก็พอไปไปไหนก็พอไปเพราะมีความชุ่มเย็นอยู่ภายในตัวอยู่แล้วจึงนงสอนให้ส้่งตรงนี้ ใจเป็นของสําคัญมากยิ่งกว่าวัตถุสิ่งใดทั้งสิ้นใจเป็นรากเป็นฐานใจเป็นผู้ท่องเที่ยวในพบน้อยพบใหญ่ตามท่างกล่าวไว้ว่าอเน,นกชาติสร้างสร้างหลัง้งถายปิสร้างอันปนิดสร้างดังนี้เป็นต้น การต้องเกี่ยวในวัาฏสงสารนับประมาณไม่ได้มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้บัดนี้เราได้ทำลายแล้วซึ่งคงจักเกือวิชาได้สิ้นสุดลงไปแล้วบัดนี้เราเป็นผู้ไม่เกิอดอีกแล้วนี่คือพรอุทานของพระพุทธเจ้าที่ทรงลืกกงจกักหยุดพัดผันอยู่ภา,ายจในจิตใจ ันหมุนเยียนเปลี่ยนแปลงไปในพบน้อยพบใหญ่ถิงนี้ขาดจะบ,บ้านลงไปแล้วเหลือแต่วิวัตวิวัตตะคือไม่หมุนเป็นความบริสุทธิ์ล้วนๆมันก็หมายถึงใจเราทุกคนมีวาสนาด้วยกันพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนมาให้ประมาทอำนาจวาสนาของกันและกัน ข้มีอยู่ภายในจิตใจโดยเฉพาะไม่เป็นสิ่งที่จะมาออกร้านค้าขายเหมือนสินของต่างๆแต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ภายในจิตสังดูอย่างลึกไม่มีใครทราบแม้ตัวเองก็ยังไม่อาจทราบได้เพราะมีสิ่งหนึ่งปิดบังอยู่ภายในตัวของตัวเราเองแต่พอที่จะทราบได้ว่าเรามีความเชื่อความร่วมใสในศาสนาธรรมพอใจในการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา นี่เป็นเชื้อเดิมแห่งนิสัยของผู้ที่เคยสร้างคุณง,งามความดีเคยถือศาสนาเคยสร้างบุญญาพิชิตผ่านมาแล้วจึงยึดหลักนิสัยเดิมนี้ไว้พอใจกับการบำเพ็ญของตนที่เคยเป็นมาแม้เราจะจําไม่ได้ว่าเราเกิดพบใดชาติใดได้เคยสร้างคุณง,งามความดีอย่างนี้หรือไม่ประการใดก็ตามเราก็ถือเอา ความเป็นของใจเราซึ่งแสดงอยู่ปัจจัปัจจุบันนี้เป็นสักขีพยานได้เลยจิตเคยอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้นมีเป็นหลักใหญ่มาถนาอยู่ที่ใจสร้างแล้วก็รวมเข้าไปสู่ใจสู่ใจโดยลำดับลำดับเหมือนว่าสนาบารมีของเราแก่กล้าแล้ว เรื่องมีวาสนามากน้อยหากจะรู้ภายในตัวของเรานั่นตอนนั้นเป็นตอนที่เปิดเผยเต็มที่แล้วเจ้าของเห็นได้อย่างชัดเจนได้ชมสมบัติคือธรรมาชาติอันล้นค่าในภายใจิตใจของตนทำให้เราเกิดความภาคภูมิในการบำเพ็ญของเราแม้ชาติปัจจุบันถ้าหากเราลึกชาติใดไม่ได้เราก็ได้ภาคภูมิจิตใจว่าเราได้เคยทำมาอย่างนั้นอย่างนั้น จิตใจของเราจริงได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นเป็นสิ่งที่สอนให้เราเห็นได้อย่างชาัดในโลกนี้ภพภูมิของสัตว์นั้นมีมากนับเป็นเราอย่านับเพียหมื่นแสนนพภภูมิเลยมีมากกว่านั้นที่ิมีทางที่จะเป็นไปได้ต่างๆนานาเพราะสิ่งที่ไม่แน่นอน เหล่านี้แหละนละสิ่งที่ไม่ไว้ใจเหล่านี้แหละมีมากซึ่งมีมากพระพุทธเจ้าจึงสอนลงในจุดรวมว่าผู้ใดเป็นผู้ที่จะเวสู่ในภพชาติใดๆต้องขึ้นอยู่ขับจิตนี้ข่านั้นเพราะฉะนั้นตรงสร้างจิตฝึกฝนอบรมจิตให้ดีเป็นสิ่งสำคัญถ้าอบรมจิตนี้ ด้วยดีคือโดยศีลโดยธรรมแล้วจะมีสักกี่ร้อยละสี่ร้อยล้านพบภูมิของสัตว์ก็ตามจะเกิดในพบภูมิที่ดีเท่านั้นเหมาะสมกับวาสนาบารมีของตนซึ่งเหล่านั้นก็เป็นโมฆะไปหมดกับจิตดวงที่มีความดีถ้าจิตไม่มีความดีสิ่งเหล่านั้นันใกล้ห่มาก ใกล้ถ้าปิดดวงนี้ที่จะสวมใส่เข้าไปได้อย่างง่ายดายพระพุทธเจ้าต้องอิดต้องกันเอาไว้ด้วยพระว่าสั่งสอนให้สัตว์โลกทั้งหลายได้ทุนิศพิจารณาและประพฤตปฏิบัติตามซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกต้องแม่นยำไม่เป็นอย่างอื่นสุขโขปุณญษญะอุจโยการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญย่อมนำมาสิ่ความสุขนี สุขทั้งชาตินี้สิกทั้งชาติหน้าพพหน้าสุขไม่มีจุดมีจางสุดสุขไม่เบือ่อ <c oughs> ก็คือสุขด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลคือความสุขใจท่ขอให้พากันที่สานียามนีเรามาบำเพ็ญเป็นการเป็นเวลาเพราะเราเป็นคารวาดต้องยิ่งเต็มขวัญขวายเพื่อปาาเพื่อท้องเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อญาติเพื่อวงเพื่อ ผูเกี่ยวข้องมากน้อยมนุษย์เราอยู่ที่ไหนต้องมีความวุ่นวายกับกิจการงานเหล่านี้เหมือนๆกันหมดอันนั้นเป็นความจําเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทําส่วนจิตใจคือการสร้างบุญสร้างอยอยากุศลก็อย่าต่อยอย่าลดละพยายามทําเป็นคู่เทียมกันไปข้างนอกสมบัติภายนอกเราก็มีอาศัยได้ตลอดไป สมบัติภายในเราก็มีอาศัยได้ตลอดไปเช่นเดียวกันกับสมบัติภายนอกและเป็นสมบัติที่เฉพาะของตัวระบุคลบุคคลที่จะต้องถึงพึงอิงอาศัยสมบัติอันนี้อันเป็นแก้วสารพันธุ์นึกภายในใจิตใจมีความสุขความเจริญในภพชาติต่อไปสมกับมนุษย์เรามีปัญญาเฉลียวฉลาดคาดหน้าขาดหลังเพื่อตัวเองได้โดยถูกต้อง และบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักคำดังสอนซึ่งเป็นส่วนขาธรรมที่พระพุทธเจ้าแจกไว้ชอบแล้วเราก็ไม่ผิดหวังอยู่ในโลกนี้ก็เกิดถูกต้องเหมาะสมแล้วคือภูิมนุษย์พบหน้าก็จำต้องเหมาะสมเช่นเดียวกันเพราะอำนาจของบุญแห่งกุศลเป็นผู้พาให้เกิดเป็นผู้พาให้เป็นนี่คือความแน่ใจของผู้สร้างมุนฉะนั้นในวาสารของการแสดงธรรม ขอบุญญาณุภาพขององค์สมเด็จพระพุทธพ,พ,พาคยาวพรอ้อมทั้งประถังและประสง์จงคุ้มครองท่านทั้งหลายที่มีความาศึกายสบายใจยยยอย่าได้มีโรคขาวพยาธิอันใดมาเบียดเบียนทำลายให้เด่บำเพ็ญคุณงามความดีเต็มะติกำลังความสามารถของตนจนถึงบรรอาวสานสุดท้ายสมกับความมุ่งมาางั่นป่าถนาดังีิทานทั้งหลายมุ่งไว้แล้วโดยดทั่วกันจึงขอยุติเพียงเท่านี้น